สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะผมกับช่องหลงทั่วไทยนะครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวพระนะผมตอนนี้วันหยุด อยู่ว่างๆนะผมเห็น ต้นมะนาวหน้าบ้านเนาะมันแตกกิ่งเยอะว่าจะตัดออกตัดทิ้งนะผมแต่ตกแต่งต้นมันแต่คิดว่าถ้าตัดทิ้งไปเปล่าๆมันก็เสียเสียเปล่านะผมก็เลยเดี๋ยว วันนี้จะมาลองทำ อ่าตุ้มตอนตุ้มตอนกิ่งไม้นะผมแล้วก็เอาไปตอนกิ่งไว้ จะได้เอาไปปลูกไว้ที่บ้านต่างจังหวัดนะผม อ่า จะได้ไม่ต้องซื้อพันธุ์นะผมเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไป อ่าเอาไปปลูกไว้ในในที่ที่ที่บ้านนะผม อ่าเพราะว่าอันนี้เห็นเห็นลูกมันติดแล้วก็มีน้ำ ลูกลูกใหญ่น้ำให้น้ำเยอะนะผม แล้วก็ลูกดกด้วยตอนนี้กำลังออกดอกติดตามกิ่งเยอะๆเลย ว่าจะตัดทิ้งตัดแต่งทิ้งเพราะว่ามันต้นมันอยู่หน้าบ้านแล้วมันขวางรถนะผมขวางรถก็เลยเดี๋ยว ออกคิดว่าถ้าตัดทิ้งไปมันก็เสียเปล่านะผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตุ้มตอน กิ่งกันแล้วก็ไปตอนนะผมก็วันนี้ มาทำตุ้มตอนก่อน ก็วัสดุในการทำตุ้มตอนนะผมดูดูจากในเน็ตมานะผมก็นี่นะครับนี่ อ่ะเป็น ขุยมะพร้าวนะผมขุยมะพร้าว เนี่ยขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้ผมเอามาแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะผมหนึ่งคืนซึ่งแช่ไว้น้อยนะครับผมซื้อมายี่สิบบาท ก็แบ่งมาครึ่งหนึ่งมาลองทำดูนะผมไม่ได้ทำหมดทั้งหมดอันนี้แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะผมแล้วก็ผสมตัวนี้ไปด้วยเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังนะผมไปด้วยนิดหน่อยนะผมเพราะว่า เห็นเห็นในในเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าผสมตัวนี้ไป อ่ามันจะช่วยให้ไปเร่งให้มันออกรากนะผมหลอกออกรากก็ เดี๋ยว อ่าวัสดุต่อไปก็จะมีนี่ครับอ่าเป็นถุง ถุงใส่ข้าวเนี่ยถุงให้กับข้าวห่อข้าวแกงนะครับแล้วก็หนังยางนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นต้นไม้นะผมที่ผม อ่าปลูกไว้ก็จะมีต้นเนี่ยครับ กวักมรกตนะผมสองต้น อ่าแล้วก็นู่นเป็นรวยไม่เลิกนะผมแล้วก็อ่ากวักใบโพนะผมนางกวักใบโพสองต้นนะผม ใหญ่ๆอันนี้ต้นกะเพรา <laughs> นะครับต้นไม้นะผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำ อ่าการ ทำตุ้มตอนกิ่งกันนะผมว่า มันจะออกมาในรูปแบบใดนะผมเพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะผมเดี๋ยวขอตั้งตั้งกล้อง แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แล้วไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเพราะมองไม่เห็น อ่ะ น่าจะเห็นแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ จะได้ยินเสียงเครื่องปั๊มน้ำหน่อยครับเพราะว่ามาทำหลังบ้านมันอยู่ติดกับเครื่องปั๊มน้ำนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองทำอันนี้เป็นถุงนะครับขนาดประมาณสี่คูณหกนะครับผมสี่คูณหก อ่า ก็เดี๋ยวเรามา ทำนะครับ โอเคนี่เป็น อ่า มะขุยมะพร้าวนะผมที่เราแช่ไว้กับน้ำแล้วก็มี ผสมเครื่องดื่มชูกำลังนิดหน่อยนะผม อ่ะ เรามาทำ ก่อนอื่นเลยเราหยิบขึ้นมานะผมแล้วก็บีบน้ำ ไม่ให้น้ำมันเยอะเยอะจนเกินไปนะผมเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ให้มันแห้งเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่มีความชุ่มชื้นนะผม แล้วก็ความชุ่มชื้นจะไม่พอ เนี่ยความชุ่มชื้นมันจะไม่พอนะผมก็ บีบมันออกไปประมาณนี้ แล้วถ้ามันชื้นมากเกินไปนะมันเยอะมากเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้ให้กิ่งเน่านะผมกิ่งตอนที่เรา ทำไว้มันเน่าก็จับใส่ ในถุงนะครับ ถุงน้อยเดี๋ยวอ่ะอย่างนี้ จับใส่แบบนี้นะครับผม อ่า โอเคจับใส่แบบนี้อ่า จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่ไม่ต้องใส่อัดจนแน่นนะผมไม่ต้องอัดจนแน่น เพราะว่าเดี๋ยวเราเผื่อพื้นที่ไว้ให้ ให้กับอ่า กิ่งกิ่งของไม้พันไม้ที่เราจะใช้ตอนนะผม โอเคประมาณนี้ นี่นะครับ อ่ะนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ใช้ ยางวงนะผมยางวง ยางวงนะครับรัดอย่างนี้รัดปากถุงไปเลย รัดแบบถุงแกงอ่ะ อ่ะ โอเครัดแบบถุงแกงนะผมรัดปากถุงไป แบบนี้เลย โอเค ก็จะได้ อ๋อหลุด โอเคก็จะได้ตุ้มตอนนะผมตุ้มตอนแบบนี้ หนึ่งตุ้มนะครับหนึ่งตุ้ม อันนี้เท่ากับเราไปตอนได้หนึ่ง หนึ่งกิ่งนะผมก็เดี๋ยวผมจะทำไว้ถ้าประมาณ ห้ากิ่งนะผมห้ากิ่งลองนะผมเพราะว่าตอนไปถ้ามันไม่ติดแล้วเราไปตัดท่อนำเลียงของกิ่งแล้วเนี่ย กิ่งกิ่งนั้นก็จะตายนะผมกิ่งนั้นก็จะตายเพราะตอนนี้กิ่งมันออกดอกแล้วผมไม่รู้ว่ามันตอนได้หรือเปล่าด้วยไม่ได้ศึกษามาเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันนะผมอันนี้ได้แล้วหนึ่งตอนนะผมโอเคเดี๋ยวขอทำตอน อ่าตุ้มตอนก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนการตอนอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวได้แล้วครับผมเสร็จแล้ว สี่ตุ้มตอนนะผมเดี๋ยว เราจะนำไปตอนที่กิ่งกันนะผมเดี๋ยว อ่าเราไป ดูกันเลยดีกว่าครับว่าการตอนจะเป็นแบบไหนแล้ววิธีการ คว้านกิ่งตอนกิ่งเป็นแบบไหนนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ตอนกิ่งนะครับผม ก็นี้ได้มาแล้ว อันนี้ตุ้มตอน แล้วก็มีอุปกรณ์อีกสองอย่างนะ มีปอไว้ใช้มัด ตุ้มตอนกับกิ่ง แล้วก็มีคัตเตอร์นะผมไว้คว้านกิ่งนะผม ก็นี่เป็นต้นมะนาว หน้าบ้านนะผมที่จะตอนนะผม ก็ ตอนนี้มีดอกมีลูกนะผม ลูกเนี่ยเป็นลูกลูกประมาณนี้ นะฮะ อันนี้ให้น้ำเยอะมากนะผม ให้น้ำเยอะมากเนี่ยออกดอกอยู่แล้วครับ เดี๋ยวกิ่งที่เราจะตอนเป็นกิ่งนี้นะผม กิ่งนี้ ลักษณะกิ่งที่จะใช้ตอนนะผมก็จะเป็นกิ่งที่เป็นลวดลายแบบนี้ครับ มีสีเขียวกับสีขาวสลับกันแบบนี้ แต่ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้จะใช้ไม่ได้ จะถือว่าเป็นกิ่งที่แก่ แก่ แก่มากเกินไปนะผม ก็เดี๋ยวเราจะมาตอนกิ่งนี้กัน นี่นะครับผม ก็เดี๋ยวกิ่งที่เราจะตอนมีกิ่งนี้นะผม กิ่งนี้ กิ่งนี้ อ่า กิ่งนี้นะผม แล้วก็กิ่งนี้ อ่าฮะ ก็เดี๋ยวทดสอบกิ่งแรกให้ดูก่อนนะผมว่าตอนยังไงนะผม ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งกล้อง ถ้าเห็นไม่เห็นยังไงก็ต้องขออภัยนะผม เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายให้ดูนะผม ก่อนอื่นเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน โอเค ตั้งกล้องเสร็จแล้ว ออกมา กิ่งที่เราจะตอนเป็นกิ่งนี้นะผม กิ่งนี้ เดี๋ยวเราตกแต่งกิ่งก่อน ทิ่มลึกสัก กิ่งนี้นะผม ก็ลักษณะของการตอนจะตอนประมาณเนี่ยครับ ใต้ใต้ใบอย่างเงี้ย ใต้ตาครับผม ใต้ตาของกิ่งจะเป็นเนี่ยช่วง ช่วงที่ใบมันออกมานะผม อ่า ก็จะเป็นช่วงนี้นะผม นี่ช่วงนี้ อ่า นี่นะประมาณช่วงนี้ เดี๋ยวจะคว้านตรงนี้นะผม คว้านตรงนี้ อ่า มาคว้านกันเลย วิธีการคว้านนะผมก็ใช้คัตเตอร์คว้าน นี่นะผม คว้านด้านล่างของ ของตานะผมนี่ประมาณนี้ นี่นะผม ด้านล่างของตาประมาณนี้นะผม อ่ะ นี่นะครับ ด้านล่างของตาประมาณนี้ มองไม่ค่อยเห็น ควันให้รอบนะครับ ควันให้รอบเลย เพื่อที่เราจะควันให้มันเป็น อ่า ลักษณะ นี่ แล้วก็เว้นไว้ประมาณนี้ครับ หนึ่งนิ้ว ประมาณนี้ มาหากันนะครับ นี่แบบนี้ แล้วเราก็จะมาลอก อ่ะลอกออกอย่างนี้ครับ จากนั้นนะผมลอกออกแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะขูดเอาเยื่อตรงเนี้ย ออกทั้งหมดเลยนะครับ เยื่อที่มันเป็นลื่นๆนะครับ ขูดลงนะผมขูดลงเพื่อ ไม่ให้อะไรมาอัดตรง อ่า ปากแผลด้านบนนะผมเดี๋ยวรากมันจะไม่ออก ใช้วิธีขูดลงนะผมอย่าขูดขึ้นไป ขึ้นลงขึ้นลงนะ โอเค น่าจะรอบแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็เอาตุ้มตอนของเรานะครับ มา ประกบ แบบนี้ ครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวต้องมาตัดตุ้มตอนก่อน ไม่เห็นแล้วเนี่ยตัดผ่ากลางอย่างนี้ครับ ตัดให้ขาดเลย ตัดให้ขาดนะครับ เออประมาณนี้ พอตัดแล้วเราก็เอาตุ้มตอนที่เราตัดเนี่ย เอาหุ้มนะครับ หุ้มเข้าไปอย่างนี้ หุ้มเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ปอ มัดครับผม ปอมามัด มัดให้แน่นนะครับผมไม่ให้มันหมุนได้ ผมมัดแบบนี้ให้แน่นเลย แล้วก็ สองรอบอย่างนี้นะครับ ก็มันจะ ไม่ต้นออกมานะผมแล้วก็ ใช้วิธีการใช้เงื่อน กระตุก อีกรอบนะผมเนี่ย อ่ะเนี่ยครับ ก็จะได้แล้วหนึ่งตุ้มแต่เราต้องมัดทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง มัดให้แน่นเลยครับไม่ต้องกลัว มัดให้แน่นไปอย่างนี้ครับ มัดสองทบอย่างนี้มันจะได้ไม่ หลุดออกมา โอ เค ก็จะประมาณนี้นะครับผม การตอนกิ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ พอตอนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ มัดให้แน่นแน่นแล้วมันก็จะไม่หลุดนะผม อ่า นี่ครับ เอาด้านที่เราผ่านะผมไว้ด้านบนแบบนี้นะผมเพื่อให้มันรับรับน้ำจากน้ำฝนได้แล้วก็เพื่อไม่ให้น้ำมันระเหยลงข้างล่างนะผมวันนี้ อ่า โอเคก็ตามที่รู้มาน่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะผมที่รากก็จะออกก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่า อีกหนึ่งเดือนรากจะออกไหมนะผมเดี๋ยวรออัปเดตนะผมก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามารออัปเดตกันอีกหนึ่งเดือนนะผมว่า รากจะออกไหมหรือจะตาย เดี๋ยวเรามาดูกันครับบ๊ายบายครับ